สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนมามาค่ะพ้อกับแม่บ้าน in ยู เอส เอ สามอำเภอน่าจะรวยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มาอีกแล้วค่ะ มาเว้าเล่าสู่กันฟังค่ะมื้อนี้จะมาเว้าเรื่องอ่า โอ้ย อายุสี่สิบห้า ห้าสิบห้าหกสิบแล้ว เข้าเว็บไซต์หาคู่ฝรั่งเขาจะคุยจะเว้า อ่าแซทนำบ่น้อฝรั่งเขาจะมักบ่น้อค่ะพี่น้องค่ะอ่ะ เว้าสู่กันฟังเลยค่ะพี่น้องเข้าเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ อายุห้าสิบ สี่สิบหกสิบบ่จำเป็นต้องอยากอายค่ะพี่น้องค่ะ ฝรั่งเขาก็ยังอยากเมาอยากมอยกับ อ่าสาวไทยอายุห้าสิบ สี่สิบหกสิบขึ้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า ฝรั่งเขาบ่ถือสาเรื่องอายุ บ่คือคนไทยเฮาค่ะพี่น้องค่ะ จริงแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยอายุสี่สิบห้าสิบหกสิบแล้วยังคิดอยู่เนาะเรื่องพันนั่นเจ้าก็ได้พุ่นไปหาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพุ่นสั่นละคันทางไทยเฮาแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ทางฝรั่งเขาห้าสิบหกสิบเขาก็ยังอยากมีคู่ชีวิตอ่ามีคู่ไว้ค่ะ เว้ามอยอ่าปรึกษากัน หยอกกัน ช่วยเหลือกันอยู่เด้พี่น้องค่ะ อันนี้ความจริงค่ะพี่น้องค่ะ ที่แม่บ้านเห็นเห็นมาเนาะค่ะเนาะสี่สิบห้าสิบ หกสิบนี่ยังเข้าเว็บไซต์หาคู่อยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะ อย่างเช่นเอาคนไก่โตเลยเนาะพี่น้องค่ะ เพื่อนของแม่ย่าค่ะพี่น้องค่ะ อายุหกสิบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพื่อนของแม่ย่านี่ค่ะประมาณอ่า ห้าสิบกว่าค่ะพี่น้องค่ะ นางบ่เคยมีแฟนค่ะพี่น้องค่ะ นางก็ยังเข้าเว็บไซต์หาคู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเรื่องที่บ่อยากอายค่ะพี่น้องค่ะสี่สิบห้าสิบหกสิบก็ยังคุยแชททักหาคุยกับอ่าฝรั่งได้ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดอยากอ่ามีอ่าสามีฝรั่งอยากเดินสายฝออยากอัน อย่าไปคิดว่าอุ้ยอายุห้าสิบแล้ว หกสิบแล้วสี่สิบแล้ว มันจะคือบ่น้อฝรั่งจะบอกนำบ่ เขาเลยค่ะ แม่บ้านว่า บ่เป็นเรื่องที่อยากอายค่ะพี่น้องค่ะ อายุสี่สิบห้าสิบหกสิบของคนไทยเฮานี่แม่นบ่พี่น้องค่ะ ยังสวยยังเต่งยังตึงสวยงามกว่า ฝรั่งหญิงไทย ฝรั่งแม่นบ่พี่น้องค่ะเว้าดังบ่ได้ ฝรั่งอายุสามสิบสี่สิบเนี่ย เริ่มจะไปแล้วเนาะพี่น้องค่ะ คนไทยนี่สี่สิบห้าสิบโอ้ย ยังสวยอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะว่าแม่นสามสิบว่าแม่นอ่าสี่สิบต้นๆค่ะพี่น้องสำหรับคนอายุห้าสิบหกสิบสังเกตดูด้วยค่ะพี่น้องค่ะ หญิงไทยเฮาแก่ช้าเนาะค่ะเนาะมันเป็นนำอ่าเผ่าพันธุ์หรือว่าจั่งใดบ่รู้เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องคะบ่ต้องเป็นอ่าคิดกระมิดกระเมียนอยากองอยากอายค่ะพี่น้องค่ะห้าสิบขึ้นก็ยังเข้าเว็บทักแชทหาคู่ได้เด้อค่ะเด้อเป็นแม่หม้ายลูกฮ้างเป็นแม่หม้ายแม่ฮ้างลูกติดก็ยังเข้าแท็กแชทได้ค่ะพี่น้องค่ะเข้าเลยค่ะเฮายังมีโอกาสค่ะพี่น้องค่ะเฮายังทันได้แก่ค่ะพี่น้องค่ะห้าสิบหกสิบนี่ยังทันได้แก่เด้พี่น้องค่ะเข้าเลยค่ะเพราะว่าฝรั่งส่วนมากถ้าเขาอยากมีอ่าคู่ชีวิตจริงๆวัยเกษียณเขาก็อยากได้ผู้หญิงไทยที่มีอายุราวๆนี่ล่ะแม่บ้านคิดเนาะค่ะเนาะเขาก็คงบ่อยากได้อายุสิบห้า สิบหก ยี่สิบมาเดินเคียงข้างอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเนาะค่ะเนาะนี่มันเป็นความคิดของแม่บ้านเองค่ะพี่น้องค่ะฝรั่งบางคนเขาก็อยากได้คู่คู่ชีวิตอ่าได้เพื่อนอ่ายามอายุหกสิบบวกประมาณนี้เนาะค่ะเขาก็ต้องการอยากได้อายุประมาณนี้ค่ะพี่น้องแม่บ้านคิดเด้ค่ะพี่น้องค่ะถ้าแม่บ้านเว้าผิดหรือจังใดก็ขอโทษด้วยเนาะค่ะเนาะแม่บ้านว่าอีหลีพี่น้องค่ะแม่บ้านคิดค่ะพี่น้องเวลาเขาไปอ่าคุยกับฝรั่งในเว็บในหยังนี่ประมาณนี้พี่น้องค่ะก็คือแม่บ้านเคยกล่าวไว้เนาะค่ะเนาะคุยคบเข้าไปเลยค่ะสองสามคนสี่คนกะบ่ต้องย้านค่ะพี่น้องเพื่อเลือกเนาะค่ะพี่น้องค่ะคนเฮามันต้องมีเพื่อเลือกค่ะพี่น้องค่ะว่าคนไหนจะถูกใจบ่ถูกใจเฮาจะได้ไม่เสียเวลาในการเข้าเว็บหาคู่ค่ะพี่น้องค่ะถ้าเฮาคุยอ่ะคนต่อคนคนนี้บ่ถูกใจก็เลิกอะเริ่มใหม่มันเสียเวลาค่ะพี่น้องเอาไปเลยค่ะเอาหลายๆช้อยค่ะพี่น้องค่ะสามสี่ช้อยเข้าไปโลดเนาะพี่น้องจะได้ไม่เสียเวลาถ้าเฮาอ่ะคุยครบสามสี่คนถ้าเฮาเห็นถูกใจแล้วเฮาก็สละสิทธิ์สามสามคนเฮาก็เก็บไว้คนหนึ่งคนที่เฮามักและถูกใจจริงๆประมาณนี้แม่นบ่ค่ะพี่น้องอันนี้แม่บ้านคิดเด้พี่น้องค่ะแม่บ้านคิดเพราะว่าแม่บ้านถ้าแม่บ้านเขาเว็บไซต์หาคู่จริงๆนะคะพี่น้องค่ะแม่บ้านก็จะทำประมาณนี้ค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่อยากเสียเวลาในการเข้าเว็บหาคู่คุยคนเดียวเสียเวลาคุยหลายคนถูกใจคนหนึ่งสละออกไปสองสามคนประมาณนี้สุดยอดแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะแม่นบ่แม่นเด้ลองเด้อค่ะพี่น้องค่ะอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบบ่ต้องย้านค่ะแม่ฮ้างแม่หม้ายลูกติดแม่เลี้ยงเดี่ยวฝรั่งเขาหับได้ค่ะพี่น้องขอให้บอกความจริงค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้บอกความจริงทุกอย่างค่ะจะดีเองค่ะพี่น้องบ่ต้องไปเก็บอ่าไว้มาบอกเขาทีหลังค่ะมีหยังประวัติเฮาเป็นจั่งใดให้บอกไปให้บดเอ้ยบดให้บอกไปให้หมดค่ะพี่น้องค่ะบอกไปให้หมดความจริงเป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาชอบชอบอีหลีชอบมากค่ะพี่น้องค่ะแม่นบ่เฮาบ่ต้องมาโกหกอ่าว่าโอ้ยอ่าบ่เคยมีผัวบ่เคยมีลูกบ่เคยมีอ่าสามีบ่เคยนั่นบ่เคยนี่บ่ต้องอยากอายทุกคนก็เคยมีประวัติมาแล้วอายุสี่สิบอายุห้าสิบอายุหกสิบแล้วเนาะค่ะทุกคนมันก็ต้องมีประวัติค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องอยากอายค่ะความจริงคืออ่าเป็นสิ่งที่ดีต่อใจของคนที่เขาได้รับฟังและได้รู้จักตัวตนของคุณจริงๆแล้วคุณจะไม่ผิดหวังในสิ่งที่คุณต้องการนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแม่บ้านอยากให้เพื่อนๆได้กล้าลองได้กล้าหาบ่ต้องอยากอายว่าเฮาอายุมากแล้วจะหาคู่ครองในชีวิตบั้นปลายได้บ่สังคมฝรั่งมันบ่แม่นสังคมในเมืองไทยเฮาค่ะพี่น้องค่ะถ้าอายุสี่สิบขึ้นไปแล้วอ่ะโอ้ยแกจะตายแล้วยังอยากได้เนาะไอ้เรื่องบนบนน่ะเนาะยังอยากได้อยู่ไปหาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพุ่นแก่แล้วก็ได้เขาก็จะเว้ากันจังซี่แหละเนาะพี่น้องแม่นอีหลีนี่แหละค่ะแต่ในสังคมฝรั่งเขาค่ะพี่น้องค่ะหกสิบปีแล้วเขาก็ยังอยากแต่งงานค่ะพี่น้องเอาย่อๆค่ะพี่น้องค่ะคนข้างเคียงคนไกลโตเนี่ยนะคะค่ะอ่าแม่แม่ของพ่อปู่ค่ะพี่น้องค่ะอ่าเคยแต่งงานมาแล้วแล้วก็สามีก็เสียไปแล้วก็แต่งแล้วก็มาแต่งอีกตอนอายุหกสิบห้าปีค่ะพี่น้องค่ะเป็นหยังคือเขาเขาคือแต่งงานอายุตอนหกสิบห้าปีเพราะว่าฝรั่งเวลาเขาเติบโตอายุใหญ่ขึ้นมาห้าสิบหกสิบปีเขาจะอยู่ตัวคนเดียวเขาก็อยากได้เมียเพื่อนมาเว้ามาคุยพอได้คลายหายเหงาแม่นบ่พี่น้องนี่แหละค่ะเหตุผลแม่บ้านถึงอยากจะออกมาเว้าแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆคิดว่าตัวเองอายุหกสิบห้าสิบแล้วฝรั่งอาจจะบ่อยากคุยอาจจะบ่อยากเว้านำบ่แม่นค่ะพี่น้องค่ะเขาอยากเว้าและเขาอยากคุยค่ะพี่น้องจัดเลยค่ะพี่น้องค่ะถ้าพี่ๆเพื่อนๆคุณพี่คุณป้าคุณแม่ที่เข้ามาผ่านมาเจอคลิปนี้อายุห้าสิบหกสิบถ้าได้ฟัง นี่แหละค่ะบ่ต้องอยากอาย เข้าเลยค่ะ เข้าเว็บไซต์หาเลยค่ะ เข้าเลยเด้อค่ะเด้อ เข้าเลย เข้าเลยบ่ผิดหวังค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาบ่รังเกียจอายุห้าสิบหกสิบ เขายังอยากมีเพื่อนคุยคลายเหงาค่ะพี่น้องจ้า เป็นยังไงคะพี่น้องคะถูกบ่โอ้ย ไปกันเนาะ เดี๋ยวจะมาเว้าใหม่ค่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบยังเข้าเว็บหาคู่ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเข้าเลยจัดเลยเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดอยากมีเพื่อนบ่ต้องอยู่เหงาต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปโลดค่ะสังคมฝรั่งกับสังคมไทยมันบ่คือกันค่ะพี่น้องค่ะถ้าสังคมไทยนี่แม่บ้านเข้าใจค่ะพี่น้องสี่สิบห้าสิบนี่ก็โอ้ยเลี้ยงลูกอยู่บ้านซะเฒ่าแก่งำงึกแล้วว่าซั่นเถาะที่แท้บ่ทันเฒ่าบ่ทันแก่ดอกค่ะยังเตะปีบดังอยู่เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายคลิปต่อไปของแม่บ้านนำเนาะค่ะเดี๋ยวจะออกมาเม้ามอยอ่าอีกค่ะพี่น้องค่ะ